เสียงกรี๊ดดังๆมาครับภูวินและพี่ติ๊กเจษฎาพร
สวัสดีแฟนคลับภูวินทุกคนด้วยครับ
สวัสดีครับทุกคน
ครับผมเอ่อสวัสดีผู้ดำเนินรายการของเรานะครับ แบมครับ
ไม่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 
ไม่ไม่ไม่
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น ไม่มีทางขึ้นไปแน่นอนนะ ข้างบนเวทีเขาหล่อกันมาก หล่อไหมทุกคน แหมลงบันไดเลื่อนมาบันไดอาจจะมีหลายขั้นแต่รักเรานั้นไม่มีหลายใจฮะ
ว้าว
มอบให้กับภูวินกับพี่ติ๊กเลย
ครับผมนี่วันนี้เนี่ยครับได้มีโอกาสมาแบบกระแทกไหล่ภูวินแล้วก็กระแทกไหล่แบม
โอ้โห
นี่ไหล่ไม่เหมือนคอเลยนะครับเนี่ย
ไหลไม่เหมือนคอคือ
หล่อไม่เหมือนใคร
แหมพี่ติ๊กนี่คือต้นแบบอยู่แล้วนะฮะในเรื่องของมุกแบบนี้สุดยอดมากๆเป็นยังไงบ้างครับทั้งสองท่านอยากให้ทักทายนอกจากทุกท่านที่อยู่ที่นี่ซึ่งพี่อย่างที่พี่ติ๊กรู้สึกเลยนะครับห้างแตกแล้วใช่ไหมฮะ
ครับผม
แต่ยังมีรับชมผ่านทางไลฟ์ด้วย Facebook YouTube TikTok เอส
อ่า
เอฟ Cinema เชิญทั้งสองท่านแนะนำตัวทักทายได้เลยครับ
ครับผมก็ สวัสดีนะครับสำหรับคนที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับแล้วก็กำลังรับชมอยู่ทางไลฟ์นะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนตอนนี้คุณอยู่กับผมและภูวินครับ
เน่ หล่อไปหมดอ่ะภูวินครับเชิญครับ
ครับผมสวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมภูวินนะครับแล้วก็อยู่กับพี่ติ๊กนะครับผมดังนั้นฝากเราสองคนไว้กับทุกคนด้วยนะครับ
ฝากไว้เลยครับนี่แหละ moment สุดพิเศษนะครับ แฮชแท็ก เอส เอฟ เอ็กซ์ เสียงยังบางอยู่ขอบคุณมากอลิสฮะ เอส เอฟ เอ็กซ์ Mission Impossible นะฮะทุกช่องทางโซเชียลมีเดียแน่นอนต้องเป็นสองท่านนี้อยู่แล้วเพราะว่าอีธานฮันต์เขาหล่อมากเขาเท่มากและถ้าให้
ครับ
represent อีธานฮันต์ในประเทศไทยก็ต้องสองท่านนี้เลยและทราบว่าเป็น
ว้าว
big fan ของ Mission Impossible อยู่แล้วใช่ไหม
อ่าใช่ครับแน่นอนครับคือเนี่ยถ้าเกิดว่าคนที่ในรุ่นรุ่นกับผมเนี่ยครับจะได้มีโอกาสดู
ครับ
Mission Impossible ตั้งแต่เวอร์ชันแรกตั้งแต่ตอนแรกนะครับใช่ครับผมแล้วก็เราก็รู้สึกว่าเราตื่นเต้นไปกับทอมครูซซึ่งผมชอบเป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว
ตอนแรกเลย เออ ชอบเป็นการส่วนตัวแล้วพี่ติ๊กก็คือดูตั้งแต่ตอนที่หนึ่งภาคหนึ่งเลยโอ้ยสุดยอด
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็เพลงนี้ที่เมื่อกี้ทุกคนได้ยินนะครับตึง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 
เออ
มันมาตั้งแต่ภาคแรกแล้ว
เป็นเอกลักษณ์เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยเลย
เป็นเอกลักษณ์ครับถ้าได้ยินเพลงนี้ปั๊บทอมครูซมาแน่นอน
รู้เลย มันมันมันเร้าหัวใจกันเลยทีเดียวอ่าฮะ
ใช่ครับผมแล้วก็พวกแบบแอคชั่นต่างๆของเขาเนี่ยผมรู้สึกว่าทำได้ดีมาก
ทำได้ดี
ครับ
พี่ติ๊กทันแต่ภาคหนึ่งภูภูวินดูดูภาคไหน
ครับ
ผมดูภาคแรกคือผมไม่แน่ใจมันเป็นลำดับเลขอะไรครับแต่ผมดูเรื่อง
อ่าฮะอ่าฮะ
Ghost Protocol
โอ้ดู Ghost โห Ghost Protocol มันมากเช่นเดียวกัน
Ghost Protocol มันมากแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอได้ดูหนังเรื่องนั้นปุ๊บ Mission Impossible ที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยก็เลยได้ดูในโรงหมดทุกเรื่องเลย
ทุกเรื่องเลย
ใช่ครับ
เนอะแล้วบอกเลยนะครับทุกท่านว่าต้องดูในโรงอ่ะ
อ่าใช่ครับ
ใช่ครับ
เขาออกแบบมาให้แบบในโรงคือสมบูรณ์แบบที่สุดเลยจริงๆ
ใช่ ผมได้ฟังจากปากทอมครูซเลยนะเขาบอกว่าหนังเรื่องนี้เขาทำมาเพื่อโรงหนังโดยเฉพาะ
นี่ อ่า
ดังนั้นคุณจะไปดูในทีวีคุณจะไปดูในโทรศัพท์เนี่ยมันไม่สนุก
แล้วแล้วเอ่อคุณจะดูในโรงหนังคุณต้องไปดูกับใครครับ
อ่าอ่าอ่า
เออ ก็อาจจะไปดูกับแฟนๆทุกคนในวันพรุ่งนี้ป่ะฮะ
อ่า
น่า
แหมพรุ่งนี้ก็อีกหนึ่งความพิเศษที่เกิดขึ้นแน่นอน แต่ว่าถามทั้งสองคนชอบอะไรที่สุดในแบบ Mission Impossible ครับ พี่ติ๊กก่อนก็ได้ครับเชิญครับ
โอเคครับ คือแน่นอนนะครับ Mission Impossible เนี่ยครับ เราชอบฉากที่เป็นแอคชั่นอยู่แล้ว
อ่าฮะ
แล้วก็โอเคพระเอกของเราอีธานฮันต์นะครับทอมครูซ
เออ
แล้วก็เราจะเห็นฉากที่มันเป็นแบบเขาเรียกว่าไม่คาดคิดว่าเขาจะสามารถทำได้และเราก็เห็นว่าเขาสามารถทำได้โดยที่เขาไม่ใช้
อ่าฮะ
stand in
เออ
อันนี้แหละคือเราทึ่งในความสามารถของเขานะครับ แล้วก็สิ่งที่ที่ผมจดจำมาก ๆ เลยนะครับ ตั้งแต่ภาคแรกเนี่ยครับ ก็คือตรงที่เขาแบบโรยตัวลงมาเพื่อ
อ๋อใช่
อยู่ในห้องนิรภัย
ใช่ใช่ใช่
แล้วแบบเหงื่อตกนะฮะ
เออที่มีแบบเซ็นเซอร์รอบด้านห้ามแม้แต่เหงื่อ
อันนั้นแหละแบบ ใช่แล้วเราก็จะลุ้นไปกับจะจะไปลุ้นไปกับการที่เขาจะสามารถทำภารกิจให้สำเร็จหรือเปล่า ตึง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 
<laughs> แหมพี่ติ๊กดูบิวตัวเอง แต่ก็คือชอบตั้งแต่ภาคแรกเลยนะฮะ ความเป็นทอมครูซภูวิน
ใช่แต่ stunt เรื่องนี้มันเป็นอะไรที่แบบน่าจดจำมาก อย่างเช่น ผมว่าหลาย ๆ คนน่าจะรู้จัก stunt ที่เขาไปปีนเอ่อตึกเบิร์จคาลิฟา
อ่า
ที่เป็นตึกสูงที่สุดในโลก
ใช่
และทั้งใน stunt ที่เขาเกาะข้างเครื่องบินที่มันกำลัง take off อยู่
อ่าฮะ
และนี่ในภาคล่าสุดที่มันไลฟ์ไวรัลกันในอินเทอร์เน็ตมากก็คือ
อ่าฮะ
ที่เขาโดดออกมาจากมอเตอร์ไซค์ข้ามหน้าผา
เออของจริงเล่นจริง
ของจริงเล่นจริงทำจริง
ใช่ครับ คือถ้าเกิดว่าเขาให้ผมไปเล่นผมก็เล่นนะฮะ
เนี่ยโอ้โหไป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 โดดผาอย่างนั้นเลยเหรอฮะ
โอ้ ครับ อ๋อสบายมากครับ
อ๋อเหรอฮะ
เผื่อวันวันหน้าจะได้มีโอกาสประกบทอมครูซบ้าง
โอ้โห
เออ
เอางั้นเลยจริงนะฮะ
ครับ
แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของประกบทอมครูซพี่ติ๊ก งานนี้อาจจะต้องหลีกให้ภูวินหน่อยนิดนึงเพราะเขาไปมาเป็นที่เรียบร้อย
อ๋อ
เมื่อกี้ก็ได้พูดไปแล้ว
อ้าว ไปไหนครับ
ไป gala premiere Mission Impossible Dead Reckoning Part วันที่โซล
ครับผมใช่ครับ
เป็นไงบ้าง
เป็นประสบการณ์ที่ผมเรียกได้ว่าเป็น once in a lifetime แล้วกัน แบบ
Once in a lifetime experience เลย
ใช่คือมันจะมีสักกี่ครั้งที่เราไม่ได้แค่บินไปต่างประเทศเพื่อที่จะไปดูหนัง แต่บินไปต่างประเทศเพื่อที่ได้จะเพื่อที่จะได้ดูหนังและได้เจอนักแสดงระดับโลกแบบทอมครูซ
เออ
ซึ่งแอบได้คุยกับเขาสองสามประโยคด้วยแอบมีบทสนทนานิดนึงด้วย
อ๋อเหรอ อ๋อเหรออ๋อเห
โอ้เอ่อ
ใช่ใช่
รอ
ภูวินครับภูวินเอ่อคุยกับเขาว่าอะไรครับ
ครับ เอ่อคือจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ nice มาก เขาเป็นคนที่ friendly มาก
อ่าฮะ
และเขาเป็นคนที่ยื่นมือออกมา handshake ก่อนด้วย
เขายื่นมือมา hand
เขาเขาเป็นคน
มา shake hand เราเหรอ
ยื่นมือมาก่อนด้วย ใช่ ซึ่งแบบอันนั้นคือทำให้เราประทับใจมาก แล้วเขาก็ได้บอกกับเราว่า เออขอบคุณมากที่แบบบินมาถึงที่นี่เพื่อที่จะมาดู เพราะว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังเรื่องที่ดูในโทรศัพท์ ดูในทีวียังไงก็ไม่สนุกเท่ากับการดูที่โรง
จริงจริง
อ๋อ แล้วเขา
นี่คือคำพูดเขานี่คือผมไม่ได้ผมไม่ได้คิดเองออกมานะเขา
เขา
เออ
พูดอย่างนี้จริงๆ
ไม่ได้บอกใช่ไหมครับว่าเขาแบบว่าอยากจะเจอติ๊กเจษฎาภรณ์ที่เมืองไทยบ้าง
ก็อาจจะเป็นไปได้ครับวันหนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้
ไม่ไม่ไม่ อ๋อ อันนี้ทอมทอมครูซทอมครูซไม่ได้กล่าวเออติ๊กจิ้นเองฮะ ครับ
โอ้โหแต่แน่นอนเห็นว่ามีรวบรวมเป็นคลิปมาให้ดูสั้นๆโอ้ยดีมาก
ใช่ครับผม แอบไปถ่าย vlog มาที่นู่นด้วยครับผมว่าบรรยากาศที่นู่นเป็นยังไง
มีบล็อกด้วย โอเคแต่เดี๋ยวเราเราดูคลิปแบบ teaser เรียกน้ำย่อยกันเลยดีกว่าเป็นการแบบสรุปให้ได้เห็นกันเรามาดูพร้อมๆกันนะฮะเชิญพี่ติ๊กกับภูวินด้านนี้เลย
ได้ครับ
มาครับทีมงานพร้อมเนาะไปดูพร้อมๆกันนะครับนี่คือ Exclusive สุดๆเลยนะฮะกับ Gala Premiere ที่โซลครับไปดูกัน
ตอนนี้เราอยู่ในห้าง Lotte World
ปรบมือ เฮ้ยพี่ติ๊กเราต้องยอมให้เขาขิงจริงๆด้วยนะฮะช็อตนี้
โอ้โห ผมว่าเดี๋ยวผมขอตัวกลับบ้านก่อนนะ
อย่าเพิ่งพี่ยืนกับผมก่อนผมก็เหงามากอิจฉามาก
โอ้ อิจฉามากครับน้องภูวินครับ
ครับผม
น้องจะเป็นตำนานอีกตลอดไปครับ
ครับผมเออแค่บอกนะครับเป็นมือข้างซ้ายนะครับเผื่อใครอยากจะมาจับต่อ
ครับผม
จับจับต่อได้เลย
จับได้ไหมโอ้โห
ซ้ายครับซ้าย
โอ้โหนะอย่างน้อยเป็นแบบว่า second hand third hand หรือว่ากี่
อ่าฮะ
hand แล้วก็ไม่รู้นะแต่อย่างน้อยก็แบบว่าเคยได้สัมผัสกับมือของทอมครูซก็คือพูดคุยกันเป็นที่เรียกว่าทริปเป็นยังไงแชร์ให้ได้ฟังหน่อยฮะที่ไปกับ
อ่าใช่ครับ
เอส เอฟ
จริงๆแล้วก็เป็นทริปที่สนุกมากเลยครับเพราะว่านอกจากได้ไป ดูหนัง Mission Impossible ถึงเกาหลีแล้วก็ได้ไปเที่ยวเกาหลีนิดๆหน่อยๆด้วยครับก็ถือว่าได้เป็นเวลาพักผ่อนไปด้วยเลยครับผม
เออ อ่าฮะ อ่าฮะพี่ติ๊กครับได้ยินว่าเขา enjoy มากเขาไปกิน
เออใช่ครับเพราะว่าทางผู้บริหารก็พาไปเลี้ยงอิ่มหนำสำราญครับผมมีน้องมีเนื้อแบบเต็มที่เลย
เยอะมาก ก็คือเอาเป็นว่า take care อย่างดี
take care อย่างดีครับ take care อย่างดี
เนาะคือแบบว่าไม่
ไปไปงานสักกี่นาทีนะฮะ
เอ่อหลายชั่วโมงอยู่ครับหลายชั่วโมงอยู่ครับ
อ๋อหลายชั่วโมงอยู่ แล้วเที่ยวเที่ยวอะครับกี่วันครับ
ไม่พูดดีกว่าครับผม
แต่นี่ว่าพอดูหนังจบปุ๊บก็มากินต่อ
ใช่
เออ
ใช่
ครับผมอืม
ใช่
โอ้โหเรื่องกินนี่ไม่เคยพร่องเลยทีเดียวเวลากินนี่กินจานในๆนะฮะ
นี่นี่ ครับ
ใช่นะครับผม
จะได้กินใจนานๆครับผม้
โอ ย นี่ครับ
สักหน่อยสักหน่อยสักหน่อย
สักหน่อยสักหน่อย
อยากให้แบบแชร์ให้ฟังเพราะว่านี่เป็นคนแรกๆในเอเชียเลยอ่ะที่ได้ดู Mission Impossible Dead Reckoning Part วันมันเป็นยังไงฮะ
ครับผม ครับ คือต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่สนุกมากครับผม ถ้าใครเป็นแฟนของเอ่อ Mission Impossible อยู่แล้ว ผมเชื่อว่าหนังเรื่องนี้ไม่ทำให้คุณผิดหวัง
อ่าฮะ
แล้วผมว่าหนึ่งในเสน่ห์ของ Mission Impossible เนี่ยคือ หนังทุกภาคของมัน
อืม
มันเหมือนเป็น arc จบในตอน ดังนั้นคุณไม่ต้องไปดูภาคก่อนก็ได้
อ่า
แค่มาดูภาคนี้หรือคุณไม่ต้องไปรู้เรื่องมันตั้งแต่ต้นก็ได้ ทุกเรื่องที่คุณดูไม่ว่าจะดูในออเดอร์ไหนก็ตาม คุณก็จะสามารถ enjoy กับภาคนั้นได้ ซึ่งภาคนี้ก็ไม่ต่างกัน แต่อันนี้มันแบ่งเป็น part one part two อ่าซึ่งนี่เพิ่ง
เออ
part one เอง
อือฮะ
ซึ่งในฐานะคนดูพอดูจบแล้วอยากรอดู part two มาก แล้วพอดูว่าเฮ้ยมันจะต้องรออีกประมาณเป็นปีอ่ะ
เป็นปี
ก็แอบกัดฟันนิดนึงแล้วอยากดูแล้ว
อืม บิวมากบิวทุกคนสุดๆเลยพี่ติ๊กล่ะในฐานะ
ครับ
ครับ
แน่นอนเราทุกคนยังไม่ได้ดูแต่ว่าพี่ติ๊กเองคาดหวังที่จะเห็นอะไรในในภาคนี้ครับ
โอ้คือผมเองเนี่ยครับคือในฐานะที่เป็นนักแสดงนะครับคือเรารู้อยู่แล้วว่าเวลาที่มันจะเล่นบทที่มันเป็นฉากแอคชั่นอย่างเงี้ยค่อนข้างจะยากแล้วก็เหนื่อยแล้วก็บางอย่างเนี่ยครับเราก็เล่นเองบ้างไม่เล่นเองบ้างแล้วแต่ว่าความเสี่ยงของมันแต่เราจะเห็นว่า
อืม ครับ อือฮึ
สำหรับที่เราเห็นนะครับไม่ว่าจะได้รับชมจากเบื้องหลังก็ตามเนี่ยครับเราเห็นว่าทอมครูซ เล่นทุกซีนทุกฉากแล้วเราก็รออยู่แล้วฉากสำคัญสำคัญอย่างเช่นที่ขี่มอเตอร์ไซค์
เออ อ่าฮะ
ที่แบบเหินขึ้นไปแล้วก็เขาก็กระโดดขึ้นมาแล้วก็ กางร่มอันนี้คืออยากเห็นมาก
อ่าฮะ เออ
นะครับแล้วก็เราก็รู้สึกว่าคือยังไงทอมครูซเนี่ยก็คือตำนานของ
ครับ
Mission Impossible แล้วก็แน่นอนว่าเขาจะไม่ทำให้เราผิดหวังอย่างแน่นอนครับผม
แบบได้ยินว่าเขาบอกว่าเขาอยากจะเล่นจนถึงอายุแปดสิบอ่ะ
อ๋อ
<laughs> คือใจเขาสู้ขนาดนั้นอ่ะ
แต่ใจเขาสู้มากเลยครับเพราะผมไปดูเบื้องหลังเรื่องนี้เขาซ้อมแค่
เออ
stunt stunt นั้นเขาซ้อมหนึ่งเขาใช้เวลาซ้อมหนึ่งปี
โอ้โห
เพื่อแค่ฉากนั้นฉากเดียว
เนอะคือเตรียมตัวแล้วคือทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเนอะพี่ติ๊กในในฐานะนักแสดงคือมันมีเบื้องหลังมีเบื้องหน้ามี prop มีเอฟเฟกต์มีการซ้อมทุกกลไกมันต้องพร้อมเพรียง
โอ้ โอ้ใช่แน่นอนครับแล้วก็เราเห็นว่า จากจำนวนจากวิธีในการซ้อมของเขาเนี่ยต้องถือว่าเขาแบบ
ครับ
มืออาชีพขั้นสุดนะครับคือตัวผมเองเนี่ยบางอย่างเนี่ยอาจจะซ้อมได้ไม่เท่าเขาด้วยซ้ำไป
เออ อ่าฮะ
หลังจากนี้ต่อไปเนี่ยครับผมคิดว่าผมจะซ้อมให้เท่าเขาแล้วล่ะ
โอ้โห อ่ะเดี๋ยว
แต่ผมคิดว่าคงไม่มีใครจ้างผมเล่น
<laughs> โอ้ยแต่ว่าถ้าพี่พร้อมโดดผาก็อาจจะไม่แน่นะฮะ
<laughs> ครับผม เขาบอกว่าเออ อุ้ย เออแต่ตอนนี้เนี่ยอยากจะ
นี่เขาอยากเห็นพี่ติ๊กโดดผาแล้วเนี่ย
อยากอยากจะจะโดดเข้าไปในหัวใจน้องๆมากกว่านะ
อ้า <laughs> โอเคเดี๋ยวได้ดูกันอีกไม่กี่นาทีจากนี้นะฮะสำหรับทุกคนที่อยู่ในงานครับอยากให้ทั้งสองท่านได้ฝากเชิญพี่ติ๊กก่อนเลยครับฝาก Mission Impossible Dead Reckoning Part วันครับ
ครับ ผม ก็น้องๆนะครับตอนนี้ข่าวดีครับพรุ่งนี้